อ่ะอ่ะไปแล้วค่ะเวลามีน้อยค่ะทุกคน
ไปค่ะเริ่มค่ะ
อ่ะกับงานวันนี้ค่ะ Samsung Galaxy S
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปพี่ใหญ่พี่โตสุด
อ่าในฐานะ
พี่พี่โตสุดมีโอกาสได้ไปที่ซานโฮเซ่มา เป็นงานแบบ Unpacked เลยก็รู้ก่อนนิดหน่อย แล้วก็แต่น้องๆก็รู้ตามภายในเวลาแบบไม่ถึงวัน เพราะว่าทุกคนดูไลฟ์กัน ใช่
เล่าให้ฟังว่าได้อวดเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเฉยๆไม่แต่แต่ว่าแต่ว่าทุกคนมันมีแบบฟังก์ชันที่แบบชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะแต่ว่าที่จริงอะทุกทุกอันอะเจ๋งหมด แต่ว่าทุกคนจะมีฟังก์ชันที่รู้สึกว่าเป็นแบบมันแบบมันเจ๋งที่สุดของเราอะเออ
ใช่เพราะไลฟ์สไตล์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็
ใช่ใช่
value การถ่ายรูปอ่าอย่างเช่นศิลปินเมื่อกี้ก็ value พวกเอ่อเรื่องการใช้เสียงเรื่อง
ใช้เสียง
audio eraser ก็แล้วแต่คนกันไปครับผม
อ่ะอย่างผู้วินชอบอะไรฮะ
เว้ยของผมชอบที่สุดเลยคือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Now Beep ครับ ก็คือแบบสรุปในแต่ละวันว่าแบบเออเราจะต้องทำอะไรของวันถัดไปบ้างอ่า
มันจะขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยว่าแบบเรามีตารางอะไรเราต้องทำอะไรอะไรเงี้ยเจ๋งมากนี่เออ
ใช่ของฝั่งนี้แหละชอบอะไร
ของผมเอ่อชอบเป็น A- เอ่อ เอ ไอ ที่มันจะแบบ cross app ได้แบบว่า
เอา cross app แบบสั่งเราแบบเข้าเลย
สั่ง อ่าให้ให้จองเที่ยวบินแล้วก็ใส่ใน calendar เราได้เลย
ใช่
ครับของของนานี้นะครับนานี้ชอบเวลา
นี่
สมมุติว่าเรามีเวลาดูวิดีโอน้อยครับ สมมติเราวิดีโอเนี่ยมันสองชั่วโมงเลย เราก็เลยขอให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยสรุปให้หน่อย ก็เลยแบบเรามีเวลาเหลือประมาณแค่ ห้า นาที สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยเลยสรุปเข้าใจทุกอย่างผมว่า
เฮ้ยนี่เจ๋งมากเหมือนเช่นสมมติว่านานี้ดูดูในวิดีโอ
ตัวช่วยที่ดี
สองชั่วโมงแล้วบอกว่าไปกินข้าวที่ไหนอะไรเงี้ย
ใช่
กว่าจะดูจบสองชั่วโมงให้รู้ไม่กี่ที่มันนานมาก
ใช่ครับ
นี่บอกว่าแบบแล้วนานี้เป็นคนช้าอยู่แล้วกว่าจะจดกว่าจะเขียน
อันนี้
ตอนเรียกเรียกว่าตอนย้อนเรียกว่าตอนย้อนตอนย้อน
ไม่แต่นานี้สามารถล่นทุกอย่างให้เหลือภายในเวลาสองสามนาทีได้
ใช่ครับ
อ่ะอย่างพี่นิวพี่เตล่ะ
ของนิวเป็นแบบ best face ครับผมเป็นเรื่องหน้าเป๊ะครับสมมติเซลฟี่อย่างเงี้ยห้าคนนะต้องมีคนหนึ่งไม่รอดอ่ะเออก็ก็สามารถเลือกหน้าเป๊ะได้
ใครใครจะไม่รอด
ไม่เลือกใครไม่ได้บอกว่าใครดีกว่า
ไม่ได้บอกใครแต่นิ้วอะนิ้วอะเอาลงด้วย
แล้วไม่ได้บอกใครแต่บนเวทีเมื่อกี้เล่นกันยับเลยนะ
โอ้โห
ครับ
อ่ะโอเคฝากค่ะฝากค่ะ
ครับผมก็ขอฝาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็ตระกูลของเขานะครับผมก็
เอ่อตระกูลเขามีรุ่นน้องด้วยมีเอส
ตอนนี้ อ่าใช่
ยี่สิบห้า Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบห้า นะครับ
ใช่ครับห้า series
ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าถ้าใครสมมุติแบบไปเจอจองที่ร้านหรืออะไรก็จะมีสี
สีพิเศษ
แต่ว่าถ้าจองในเว็บออนไลน์ออนไลน์ก็จะมี สาม สีพิเศษ
ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะเปิดตัวพร้อมวันเกิด
ขอให้ทุกคนร้องเพลง Happy Birthday พี่นิวหน่อยครับ
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ยใคร set key อะ set key มาดีเบิร์ดแบบตอนตอนท่อนสูงไม่สูงมากดี
วินเลย
ที่บอกว่ามันชอบมีแบบใครที่ set key ไว้สูงแล้วแบบ Happy Birth แล้วมันไม่ถึงอ่ะแล้วอันเมื่อกี้ถึง
ซึ่งเมื่อกี้โอเค
เมื่อกี้ถือว่าโอเคอยู่
ขอบคุณมากครับ
ครับคุณครับ
กี่ขวบแล้วครับพี่นิว
ครับ
กี่ขวบแล้วครับ
ปีนี้สามขวบครับ
อ่าสามขวบสำหรับ
เนยเลย
ใช่เรียกเรียกพี่เนยครับผม
อ่าสามขวบเป็นไงบ้างครับสำหรับช่วง
ก็ถือว่าก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับผมเน้นเรื่องกายภาพเป็นหลักครับผม
พี่เตให้ของขวัญหรือยังคะวันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวัน
ก็ซีรีแลกเหรอครับให้เขากินซีรีแลกอยู่
ได้โตกับไว เก่งกับไว
กล้วยบดเดี๋ยวไม่ใช่บดกล้วยให้กิน
กล้วยกล้วยบดชี
เมื่อกี้ผมชอบมากเลย รู้เลยว่าใครขำคือคน get ใครไม่ขำคือคนไม่ get
บอกอายุ
ไม่ใครขำไม่ใช่คน get คือคนที่เคยกินคือคนที่เคยกิน
มีไหมมีไหมจริงๆมีไหม
เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมอ่าทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับเหมือนคะแนนพฤติกรรมอะไรเงี้ยครับ
ที่ข้อมือนี้ได้ไหมที่ข้อมือ อ่าที่ข้อมือสัก
ขึ้นอยู่กับว่าข้างไหนล่ะ
เอาข้างนี้ดีกว่า ครับก็ก็ดีดีปีนี้นี่ว่าก็ถือว่าเป็นปีปีที่ดีครับผมแล้ววันนี้วันเกิดตรงกับวันที่ Unpacked พอดีด้วยรู้สึกว่าเออก็แบบเป็นวันเกิดที่แบบยิ่งใหญ่ไปเลยปีนี้ครับผมก็ดีใจมากครับ
กำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตพีเมก้า
เดี๋ยวนะ ขอขอก่อนจะเป็นคอนเสิร์ตเราขอเรียง time timeline ตามไทม์ไลน์ต้องเป็นสองคนนี้ก่อนอ่า
อ่า ครับ
สกายนานิ
Phenomenon
Phenomenon
คือตอนเนี้ยคือเต้รู้สึกมันแปลกๆไปเพราะปกติจะเจอสกายนานิที่ตามยิม
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้สกายนานิซุ่มซ้อมเวอร์เออ
มายังไง
กลายเป็นนักข่าวแล้ว ตอนนี้ซุ่ม <laughs> ซุ่มซ้อมเวอร์ ไปถึงไหนแล้วครับคอนเสิร์ต
อย่าเรียกว่าซุ่มซ้อม เรียกว่าใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่าที่สุด
อ่าโอเคคอนเสิร์ต
ครับ ใช่ครับกำลังเพิ่งเริ่มเรียนขยับตัวแล้วครับ ช่วงนี้
เรื่องเรียนอะไรนะครับ
ขยับตัว
movement ใช่ใช่ครับ
อันนี้คอนเสิร์ตเมื่อไหร่นะพี่
อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตเมื่อไหร่นะ
สิบห้ากุมภาสิบหกกุมภา
โอเคกำลังเริ่มอยู่ใน part ขยับตัวคือถ้านิวสามขวบแล้วนี้ตอนนี้ประมาณขวบครึ่งอะ
อันนี้ปราณีแล้วนะ ขวบครึ่ง
ไม่แต่ว่าสองคนนี้เชื่อว่าทำทำได้ดีแหละ เพราะทุกคนดูตั้งใจมากๆจริ
งั้นขอสามคนนี้ไปดูได้ไหมครับวัน
อยู่แล้ว
โอ้โหขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะสองรอบด้วยใช่ปะ
สองรอบครับ
สิบห้าสิบหก
โอเค
แล้วก็บัตรโซเอาไปแล้วคือยังไงครับ
อะไรนะครับ
บัตรโซเอาไปแล้ว
ใช่ครับสองรอบครับก็
ขอบคุณแฟนๆ มากครับที่ให้การ support พวกเราที่ดีครับเนี่ยพูดก็เดี๋ยวต่อไปส่งต่อให้พี่เตพี่นิ
พี่เบก้า
วใช่ครับ
เตนิวออฟกันคริสสิง
ใช่
มีมีคำแนะนำอะไรไหมครับสำหรับ
ขอคำแนะนำหน่อยครับ
รุ่
จากอะไรครับในฐานะอะไรครับ
ที่ ทำที่ทำคอนเสิร์ตมาแล้ว ร้อย กว่าครั้ง
อยากได้เรื่องใดๆเหรอ
เรื่องใด
เรื่องใดถือว่าสองคนนี้ทำได้ดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเก่ง
ใช่ใช่สองคนนี้คือแบบไม่มีอะไรจะแนะนำเพราะรู้สึกว่าสองคนนี้แบบเก่งมากๆอยู่แล้ว
สอนจระเข้ว่ายน้ำเลย
Riser Music อยู่ตรงนี้ด้วย
จริง
สบายให้คำแนะนำที่ดี
เออ
แต่หลายคนกลัวว่าคุณสองคนจะแบบตีกันก่อนไหมเพราะว่า ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับเตนิวน่าจะตี
อะไรครับ
ให้มันยังอยู่ได้เตนิวอยู่ได้
ยังอยู่ใช่ไหมคะได้
ชีพจรครับยังอยู่ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ่า
น่ารักเนาะขบวนนะ
ไม่มีครับไม่มี
อืม
หรือต้องเกาเหลาซะหน่อยดี
ไม่
นิดนึงเป็นสีสัน ไม่รู้เพราะเกาเหลาเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะสมมตินะลองแต่งเป็นเตนิวเกาเหลากันอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปกินข้าว
ลองอนุมานอนุมานจากประโยคอ่ะพี่เตขอใส่ emotion ขึ้นไปหน่อย
เกาเหลามันคือการ
เต้ขอสัมภาษณ์เดี่ยว รับเกาเหลานิวเออ
อ่ะ
พี่เตขอเกาหลังพี่นิว
เออเยี่ยม
ใช่ไหม
โอเค Raised and born in เชียงใหม่
โอเค
อาภูวินเด็กอินเตอร์พอรู้ใช่ปะ
ไม่รู้
อ้าว
จริงปะเนี่ย
เกาเหลา
ทำเงียบเลยนะ
เกาเหลามันคืออะไรเกาเหลามันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
ไม่มีน้ำไม่มีเส้น
อ่าแต่ว่าเป็นคนไม่กินอะไร
กินอะไร
ไม่กินเส้นไง
ไม่กินเส้นเออ
แล้วสรุปสรุปแปลว่า
พอไม่กินเส้นแล้วมัน
ไม่กินเส้นแล้วทำไม
ก็กินแต่น้ำไงพี่
อ่า
กินแต่น้ำกับเนื้อ
กินน้ำใช่ไหมเป็นคนเป็นยังไง
คนไม่กินเส้นนี่มันทำไม
มันทำไม
กลัวอ้วน
ตายละ
งงอ่ะไม่เข้าใจ
เส้นแล้วกัน
โอ้
เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าไหน
ทำไมเราคำถามสุดท้าย
คืออะไรเกาเหลา ไม่ใช่อันนี้ของคนอื่น
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอฝากพีเบก้าไว้ด้วยครับอ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับขายบัตรนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับสิบโมงตรงครับผม
ให้ภูวินฝาก
ภูวินจะมีอะไรบ้างภูวินจะมีอะไรบ้างของภูวิน
ครับผมก็ก็ใช่ครับเพิ่งเปิดตัวซีรีส์ครับผมกับทาง Netflix นะครับผมเรื่องดารานะครับผมก็จะ on ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็ trailer เพิ่งปล่อยวันนี้เลยก็ฝากไปติดตามชมกันด้วย
อยากติดตามอยากติดตาม
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกโอเคนะ